สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ มื้อนี้มาออกหมายครับ หลังจากพักผ่อนไป มื้อหนึ่งสองมื้อครับ เดี๋ยวผมจะถามความก่อน ผมไปฉีดยามานะครับ ผมเลยพักผ่อน ไอ้ปกติผมจะเป็นคนที่บ่เป็นไข้เป็นหวัดนะครับ ก็จำความได้ก็เป็นประมาณ ห้าหกปีที่แล้วครับที่เป็นไข้ ส่วนมากจะบ่ค่อยเป็นครับ เป็นแต่โรคกระเพาะซื่อๆ เพราะร่างกายผมบ่ได้เป็นหยังมาก ทีนี้ จนมื้อนี้ผมถ่ายวันวันเสาร์เด้อครับ วันเสาร์ วันพุธผมก็ไป ไปซื้อของมาแล้วก็จัดบ้านครับ วันพฤหัสไปฉีดไปฉีดยาครับ ฉีดมาครึ่งมื้อ ฉีดแล้วปุ๊บ กินข้าวดีครับ มาฮอดเรือนกินข้าวแล้วก็ซักผงซักผ้าอย่างดี ก็เมี้ยนเรือนครับ ทีนี้เริ่มค่ำมา เริ่มปวดหัวนิดนิดครับ แล้วก็นอน ก็จะหนาวหนาวแหน่แบบอาการคือคนเป็นไข้ครับแต่ผมมันเป็นบ่คักนะครับ เป็นนิดนิด ทีนี้ก็ตื่นเช้ามาวันพฤหัส พฤหัส เอ้อ วันวันศุกร์บ่ผิด วันพฤหัสไปฉีดยา วันศุกร์ ก็จะวิงวิงแหน่ครับ แขนก็เคืองๆครับ มื้อนี้ก็เฟืองเคืองอยู่ครับ มันก็จะวิง อาการวิงวิงแหน่ครับ เลยบ่ได้ไปขายของครับ ก็อยู่บ้านนอนพักผ่อน ที่มื้อนี้มาก็วันเสาร์ครับ บ่มีอาการหยังนะครับ แข็งแรงดีครับ แต่แขนก็เคืองครับ ก็เลยบ่ออกหมายมื้อนี้ ครับตอนนี้ก็อยู่หมายครับนี่ ไม้ที่บักไซโลมันกัดของผมนี่ เข้าไม้ อู้เรียนไงง่องเลย เดินทางผมออกมาจากบ้านห้าโมงสิบห้าครับห้าโมงเช้าครับ ครับบรรยากาศนี่ครับหนาวครับเมื่อวานก็บรรยากาศแนวนี้เลย ขับรถมา น้ำมูกแตกเลยครับ บรรยากาศดี สายผมดิสายคุยเบิด แต่ก็จะบ่ตัดดอกครับ พี่สามครับ เชื่อใจและไว้ใจ ครับมื้อนี้ก็มารอชมผลงานครับว่าผมจะมีผลงานให้น้าๆเบิ่งบ่ครับก็จะเข้าแต่ไม้เก่าๆก่อนครับเพราะว่าปลามันกัด ทางอื่นเขาก็เล่นก่อนเราถ้าเราเล่นไม้นี่เราก็เล่นไม้นี่ครับ แล้วผมจะลองเอาแอร์เกียร์บัคตีมันครับ ปกติมันต้องลากเร็วครับมันจั่งสิลอยผมกำลังกำลังสั่งมาเตะแก่คัน ตัวหน่อยครับ แก่คันจิ๋วเพราะว่าอยู่เรือนมันมีแต่แก่คันตัวใหญ่ครับตีชะโด ตีปลาข่อก็ได้อยู่ครับ ปลาข่อใหญ่ครับ สิกัดได้ ตัวเบ็ดนี่ผมเปลี่ยนนะครับ เพราะอากาศเก่ามันเวลาปลากัดมันสิผิดรูปเลยครับไปเรื่อยๆเลย ลองมั้งครับกับนากันใหญ่ไม้ครับนี่ตีเมื่อโดนครับนี่ หมกัดเลยเดี๋ยวมาตีฟังนี่มั้งครับอยากอยากลองตีฟังนี่ มันเป็นจังไดบุมันคือเรียกร้องมาทางฝั่งนี่แต่บุ ฝั่งนั้นมันบ่กัดครับ ตีพักหนึ่ง มาแล้วจะมาตีฝั่งนี้กัดเลยเมื่อกี้ ไม่เดียวเลยนี่ครับตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย กัดบ่โดนแรกเอานี่ครับ โอ้โห ตัวนั้นกัดบ่โดนตัวนี้กัดบ่โดน กัดแต่ไม่แหลกเลยไม่เพียวเลยครับบ่กัดอีกเลย ก็ขยับไปเรื่อยๆครับ ตีย้ำไปพักหนึ่งก็บ่กัดไม่ใช่สงสัยไอเทมเลยเฮา เนี่ย ปลายาง ลองมึงครับ เตรียมว่าจะกลับไปตีฝั่งนั้นก่อนตีเหยื่อผิวหนามนะครับ ย่างกลับไปกลับมาหลาย ลองตีครับบ่กินกันจังเปลี่ยนเป็นผิวหนามไปตีฝั่งนั้น ไปน้ำก็บ่กัดครับเดี๋ยวผมขยับไปฝั่งทางพุ่น กัดครับกัด กัด ครับผมแต้มแรก แต้มแรกผมว่าจะใหญ่ไม้ละ กัดหยาครับกัดอยู่ประมาณสามสี่ตัวครับ เพิ่งได้แต้ม ผมยางสุดสองรอบเพราะเท่านั้น สองรอบแล้วครับ แต้มแรกเพิ่งได้ครับเนี่ย เพราะว่าจะกลับเพราะว่าจะใหญ่ไม้แล้วเมื่อกี้ ไม้นี่ก็กัดหยาครับตัวใหญ่ เขาตึกแฮครับตะกี้ ขนาดตีปลาของยังบ่กัดครับ กัดกันถ้ามันกัดก็จะมีแต่ตัวหน่อยๆผมว่ากัดตอนนี้ อืมเรียบร้อย นะครับ สองไม้ มีอาการตะไมแหลกนะครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับ ออกออกจากไม้แล้วผมก็ครับลงไป ไปปุ๊บก็กลับขึ้นมาแล้วก็ตีน้องกันแล้วก็กลับมานี่ครับลายไม้อยู่ครับควรจะได้ เป็นแต้มครับแอร์เกียร์บัค แต้มที่สองครับผมก็ยางที่สุดเลยหมกัดเลยโอกาสอยู่ไหมทันตัวหน่อย มันปลุกครับเมื่อกี้นี่ ใหญ่ไม้กันครับ แต่ไม้เนี่ยเนี่ยมองกับกบยางครับแต่ผมจะตีแต่ผมตีแอร์เกียร์บัค แต่ถ้ามองกับมองกบยางกับหละข้อเหาะครับเหยื่อปลายางมันครับเพราะว่านาจะไม่มีคนตีครับ ปกติผมเห็นเขาตีแต่กบยาง ไม้นี่เขาเจ้ากระตึกคือกัน เทปลายาง ไม้เมื่อกี้มันกระตึกครับ ตึกตึกเป็นคนน้องกระโดด ลองตีปลายาง ว่าน่าจะได้โตอยู่ กัดแล้วครับ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ ปุ๊บปุ๊บกัดเลย อืมใส่สวยเลยครับตัวนี้ ปุ๊บปุ๊บกัดเลย ลุกขึ้นมาโอ้ใส่สวยครับ นี่ครับผมบอกแล้วได้ผล ผิวหนังพอกินครับนี่ได้ผลเลยครับ สุดยอดครับแต้มที่สาม ครับหน้าไม้นี่ผมก็ยำมาโดนแห่งเป็นชั่วโมงนะมั้ง กัดอยู่ครับกัดแล้วก็ระแวงกัดแล้วก็คายเลยได้ตัวเดียวครับถึงใหญ่ไม้ครับ ทางกระบะครับคือคือกัน มีแต่คนเหลือตึกเฮครับ ลองตีมันครับ อุ้ยกัดเลยครับไม้เดียว ขายแล้วจักนี่ เรียบร้อยขายครับ อุ้ย กัดแล้วก็ชาเลยครับอุ้ยผมอยากขายได้มัน สงสัยแบบอยู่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  โอ้ยหาย ไข่จวดๆเลยสงสัยแบบใส่สวยครับเมื่อกี้ ส่งบ่ทัน กัดแล้วกระชากครับปลาแต่ละน้องมันกินบ่คือกัน บางตัวก็หย่อนบางตัวก็กินแล้วก็ปล่อยวิ่ง บางตัวก็วิ่งไปเลยครับกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว ย้อนครับย้อนย้อนย้อน อีกหน่อยครับ กัดแล้วหย่อนครับ กินนิ่มกันตัวนี้ ครับ กระโหลกมันคือแตกเลย เตรียมที่สี่ครับ ไม้ข้างทางนะครับนี่ ตรงเขียนป้ายครับ อีลิ้นเขียดของเลยครับปลาบริปล่อยเลยครับ นาทอนี่นาทอ นี่ปลาหมดปล่อยจะเม็ดเลยครับนี่เขตของเลยแต่ก็เขียนป้ายไว้ ในทั้งเมืองก็มีอยู่ครับเจ้าหนึ่ง อีนี้เขาสิเขาก็สิได้เลยครับนี่ หลายครับแถวนี้ คนสิทธิ์นำครับ จนได้เขียนป้ายไว้ ปลาบริปล่อยได้เลยครับเนี่ย ก็เขียนไว้ผมก็เงิดคือกัน ประเภทคนประเภทนี้ ให้ไปย่ำกันต่อครับเออปลาก็ยังกัดหลายไปใส่เบิด คือว่ามีละหน่อย กัดครับกัด กระชากเลยครับขายมั้งนี่ส่งมาทัน อยู่ครับอยู่ เนี่ย ตัวน้อยแห้ง กระชากก็เป็นตัวใหญ่ ครับเตรียมที่หาครับเขาเกี่ยมอีกแล้ววัดบ่ๆก็ติดครับ แล้วตีมือครับเริ่มมกสิบกค่อยกัดละ ง่ายไม้ว่าตีเอาโดดครับตีคำหาหมูกว่าแล้วมั้ง สำรวจไปมันเขียนเขียนมาจากไหนเนี่ย แนมเห็นฝักเว้ย หามตกปลาหรือหามยังไงเนี่ยแค่เป็นเขตเสาแบบนี้ แต่นอกนั้นคือเขาจะอยู่กับปล่อยปลาผมบ่ได้บ่เคยตกนี่คือ ตัวนี้เป็นนาทอครับ เขตของเสา ติดอะ ติดปลายไว้ มันก็บ่แม่นนะครับ ไม้นี่ไม้หนึ่ง ติดเขตหลวงเลยครับนี่ ตีเลยเบิดนี่แต่ปกติผมบ่เคยตีตรงนี้ แต่หนาๆคนอื่นน่าจะตีมาจาก ลงไปนี่กับบ้านผมเลย เนี่ย ตกปลาเขียนล้วงมันนะครับนี่ หาตกก็ตกได้ ไม่ใช่ว่าได้เลยครับ ตอนนี้ก็ขับรถฮอดบ้านนะครับ เทียบหน้าบ้านบ้านผมนี่หน้าบ้านก็จะเป็นนี่แหละน้องหลวงคือของเจ้าเหมือนกันนั่นแม่นหมดเลยอ้ายจะเป่ากูวันนึงไปเอ้เปื้อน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  เปื้อนเปื้อนอยู่ดีๆครับมื้อนี้ก็หาปลายากยากลำบากแน่ครับ บ่ค่อยกัดนะครับปลา ครับจั่งใดครับคลิปหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ